การใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดจากทำนองคลองธรรมการมีผลประโยชน์ทับซ้อนเหล่านี้นับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมาอย่างยาวนานอย่างไรก็ตามหากพิจารณาดูแล้วจะพบว่าปัญหาในลักษณะเช่นนี้มิใช่เกิด ในยุคปัจจุบันนี้เท่านั้นหากแต่มีมาตั้งแต่อดีตแม้ในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็เคยเกิดการทุจริตคอร์รัปชันลักษณะเช่นนี้มาแล้วตัวอย่างที่ปรากฏในเรื่องราวในธนันชานิสูตรความว่าสมัยหนึ่ง พระสารีบุตรได้ฟังข่าวสารจากหมู่พระภิกษุสงฆ์ว่าทนันชานิพรามแห่งกรุงราชคฤห์เป็นผู้ใช้ชีวิตด้วยความประมาททำการทุจริตด้วยการอาศัยอำนาจของพระราชาเที่ยวเบียดเบียนประชาชนหรือที่เรียกว่าช่อราช และอาศัยความเป็นหัวหน้าในหมู่ประชาชนเที่ยวเบียดเบียนรัฐหรือที่เรียกว่าบังหลวงเพื่อนำผลประโยชน์ของแผ่นดินมาเป็นของตัวเองโดยที่ทนันชานิพรามทำการทุจริตทุกอย่างจนกลายเป็นที่มาของคำว่าช่อราชบ,บังหลวง มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วเมื่อพระสารีบุตรได้ทราบเช่นนั้นจึงเดินทางไปพบธนัญชานิพราหมเพื่อจะแสดงคำชี้ทางให้เห็นโทษของการกระทำดังกล่าวพระสารีบุตรเดินทางไปถึงกรุงราชคฤห์เข้าไปพบธนัญชานิพราหมได้สนทนาปราศัยกันพอสมควรแล้ว จึงถามธนัญชานิพรามถึงเรื่องที่ว่าท่านทำการช่อราดบังหลวงจริงหรือไม่ธนัญชานิพรามตอบว่าทำจริงแต่ที่ทำไปนั้นมีเหตุผลอยู่ก็คือต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูภรรยาบุตรธิดา อีกทั้งยังมีญาติและเพื่อนพ้องอีกมากมายที่ต้องคอยดูแลทั้งยังมีลูกน้องบริวารอีกมากมายที่จะต้องพึ่งพาอาศัยข้าพระเจ้าอยู่ดังนั้นที่ทำลงไปนะจึงไม่ใช่ทำไปเพื่อตัวเองแต่เป็นการเสียสละทำเพื่อผู้อื่นทั้งหมดเลยทีเดียว พระสารีบุตรฟังแล้วจึงกล่าวแย้งให้เห็นเหตุผลไปว่าการทำความผิดด้วยการเบียดบังทรัพย์จากรัฐและจากประชาชนนำมาเป็นของตนแล้วอ้างว่าจะนำไปเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูบุตรภรรยาเลี้ยงดูญาติมิตรและบริวานนั้นเป็นความเห็นแก่ตัว เพราะหาใช่จะมีพ่อแม่ญาติและบริวารเพียงเราเท่านั้นคนอื่นๆส่วนอื่นๆก็มีหากคิดและกระทำกันเช่นนี้ย่อมไม่สามารถจะดำรงความสมบูรณ์ความเสมอภาคได้และจะอ้างถึงผู้อื่นในลักษณะเช่นนี้ย่อมไม่ชอบด้วยคุณธรรมแท้จริงแล้วความผิดที่เกิดขึ้นนี้ ล้วนแล้วแต่มาจากตัวท่านที่เป็นผู้เริ่มต้นลงมือช่อราดบังหลวงทั้งสิ้นท่านจะอ้างว่าทำเพื่อคนอื่นเป็นไปไม่ได้เพราะคนที่ได้รับประโยชน์จากการกระทำเช่นนี้ของตัวท่านก็เป็นพวกพ้องท่านเป็นข้าทาสบริวารท่าน ดังนั้นจึงขอให้ท่านเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมของชาติบ้านเมืองมากกว่าประโยชน์ส่วนตนหากไม่กระทําเช่นนี้ท่านจะต้องรับกรรมอันหนักหน่วงการกระทําของท่านจึงเป็นการกระทําที่เห็นแก่ตัวมากกว่าหาใช่วิสัยแห่งผู้เสียสละไม่ ธนันชญานิพรามได้พิจารณาถึงเหตุผลที่ท่านพระสารีบุตรแสดงธรรมอย่างถี่ถ้วนรอบคอบแล้วจึงกลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นดีเลิกทำกรรมชั่วกรรมทุจ,จริตมุ่งประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องนั้นเสีย แล้วหันมาทำกรรมดีที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยมุ่งเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปการให้ความสำคัญประโยชน์ส่วนรวมนี้สมเด็จพระมหิตลาธิเบตอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกผู้เป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ทรงมีพระราชดำรัสไว้ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งลาบทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงทำรรแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ การทำหน้าที่โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมีความสำคัญมากที่สุดเมื่อทำหน้าที่ด้วยจิตใจที่เสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นอย่างดีแล้วในภายภาคหน้าย่อมได้รับประโยชน์ส่วนตนตามมาเองไม่ว่าจะเป็นลาภผลทรัพย์สินและเกียรติยศชื่อเสียง จะบังเกิดแก่ผู้เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแน่แท้ที่เป็นเช่นนี้เพราะการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนี้เป็นธรรมะที่มุ่งทำลายการเบียดเบียนอันก่อทุกข์ให้เกิดขึ้นในโลกเมื่อทำลายความเบียดเบียนได้ย่อมประสบกับความสุขอย่างยั่งยืนดังพระพุทธศาสนสุภาษิต ที่มาในมุตจลินทสูตรว่าอพยาปัจชังสุขังโลเกปานะภูเตสุสัญญโมแปลความว่าความไม่เบียดเบียนคือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลกความไม่เบียดเบียนในที่นี้หมายเอาความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายอธิบายว่า ความไม่เบียดเบียนต่อเพื่อนมนุษย์หรือการไม่ทำคนอื่นหรือสัตว์อื่นให้เดือดร้อนจากการกระทำของตนเองไม่ว่าจะทางกายทางวาจาหรือทางใจก็ตามการเบียดเบียนทางกายได้แก่การข่มเหงรังแกผู้อื่น การทำร้ายหรือการกระทำอื่นใดที่เป็นการสร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นโดยทำให้เขาเดือดร้อนเกิดทุกข์ทางกายการเบียดเบียนทางวาจาได้แก่การใช้วาจาทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนเช่นการดา่าติฉินนินทาว่าร้ายเป็นต้น เป็นการใช้คำพูดเบียดเบียนผู้อื่นให้เกิดทุกข์ความเบียดเบียนทางใจได้แก่การคิดอาฆาตพยาบาทผู้อื่นมีความคิดโลภอยากได้ของคนอื่นโดยคิดไปในทางที่จะสร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นการเบียดเบียนทางกายวาจาและใจนี้ท่านเรียกเป็นภาษาธรรมะว่า อกุศลกรรมบทสิบหมายถึงทางแห่งความชั่วส่งผลให้เกิดความทุกข์ทางกายและใจหากเว้นการเบียดเบียนดังกล่าวเสียได้จะส่งผลให้เกิดความสุขจากขนทางแห่งความดีทางแห่งกรรมที่เป็นความดีเรียกว่ากุศลกรรมสิบ